ตอนเด็กๆไม่รู้หรอกไม่เข้าใจหรอกว่าเมนูแกงเลียงมันอร่อยยังไงพอเราโตขึ้นสักระยะหนึ่งเราจะรู้เลยค่ะว่าเฮ้ยแกงเลียงมันอร่อยนี่นะ <laughs> กินได้ทุกวันหรือกินได้บ่อยๆนะทำเมนูแบบนี้กินนะรับรองค่ะหุ่นสวยแบบไม่ต้องพึ่งคลอสเลย <laughs> วันนี้นะคะเรามาเพิ่มไฟเบอร์เพิ่มคุณประโยชน์ให้กับร่างกายกันค่ะ การจะชวนทุกคนมาทำแกงเลียงผัก3อย่างจ้า วันนี้ผักที่การใช้แน่นอนเลยการจะใช้เป็นฟักทอง ฟักทองมันจะทำให้พอเวลาเราต้มออกมาแล้วน้ำซุปมันมีความหวานมีความกลมกล่อมแบบเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะมาก กระเจี๊ยบเขียวนะคะอ่อนๆเลยแบบนี้ค่ะเอามาต้มแกงเลียงเนี่ยหลายๆคนกลัวสงสัยอีกพอเวลาต้มไปแล้วอ่ะน้ำมันจะเป็นเมือกไหมมันจะอะไรไหมไม่เลยนะมันก็อาจจะมีมาบ้างยิ่งไอตัวเมือกของกระเจี๊ยบนี่แหละประโยชน์มันอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะเยอะๆจุกๆได้เลยนะคะเครื่องแกงเลียงของการวันนี้กันโชคดีมีกุ้งแห้งเนื้อนะคะตัวเบลโลเลยการก็เอาไปแช่น้ำก่อนการก็จะใส่เป็นตัวๆแบบนี้ลงไปใส่หอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนกะปิกันจะใช้เป็นกะปิหวานด้วยใครไม่มีกะปิกุ้งหวานแบบนี้ก็ใช้เป็นกะปิธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะรวมๆกันก็ประมาณ1ช้อนเนี่ยค่ะเครื่องตามความชอบเลยจริงๆเมนูนี้คือคุณจะใส่ผักใส่อะไรก็ได้ตามความชอบไปวัตถุดิบพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวการจะนำหอมแดงพริกสดแล้วก็กะปินะคะไปโขลกรวมกันเป็นเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเราไปแกงเลียงกันค่ะการก็จะใส่หอมแดงเนาะลงไป ในส่วนของพริกนี่ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ กะปิค่ะใส่ลงไป กะปิใส่ทีหลังมันจะทำให้เวลาเราตำมันตำง่ายพริกไม่กระเด็นหอมแดงไม่กระเด็นมันจะทำให้ฝืดๆ เนี่ย เวลาโขลกพริกแกงเลียงเนาะใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยเพิ่มเข้าไปได้นะความร้อนๆนะคะ จากพริกไทยแต่วันนี้กันไม่ได้ใส่นะเนี่ยค่ะเวลากันโขลกกันก็ไม่ได้โขลกแบบละเอียดมากไม่ได้โขลกแบบเนียนมากนะนี่ก็จะหยาบๆประมาณนี้มีความแร่นใบนะนี่เลยค่ะ เราก็เตรียมไว้ เท่านี้เองปะ เราไปทำแกงเลียงกระเจี๊ยบดูความน่ากินกันจ้าก่อนอื่นค่ะตั้งหม้อเนาะ ใส่น้ำค่ะ ตอนเด็กๆไม่รู้หรอกไม่เข้าใจหรอกว่าเมนูแกงเลียงมันอร่อยยังไงพอเราโตขึ้นสักระยะหนึ่งเราจะรู้เลยค่ะว่าเฮ้ยแกงเลียงมันอร่อยนี่นะ <laughs> น้ำพอร้อนแบบนี้นะคะก็เอา พริกแกงอะค่ะเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะใส่ลงไป การก็จะใส่กุ้งแห้งตามลงไปด้วย กุ้งแห้งการแช่น้ำแล้วต้มไปต้มนานๆมันจะได้เปื่อยๆ เป็นเมนูที่แบบว่าแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยอะน้ำเริ่มร้อนเนี้ยเราก็ใส่ผักแข็งๆลงไปก่อนเอาฟักทองใส่ลงไป แล้วก็ลองชิมดูนะกะปิการยังไม่มีความเค็มเดี๋ยวการจะเพิ่มผงปรุงรสค่ะสักประมาณ1ช้อนชาลงไป กะปิการไม่เค็มเนาะกะปิบ้านไหนเค็มก็ไม่ต้องเติมเกลือของการจะเพิ่มเกลือค่ะสักประมาณปลายช้อนชาลงไป โอเครสชาติได้ละทีนี้การก็จะต้มให้ฟักทองอะค่ะเขามีความนิ่ม ด้วยความที่การใส่กะปิลงไปเนาะพอเวลาเขาเดือดอะค่ะเขาจะมีฟองๆแบบนี้ถ้าอยากจะให้น้ำซุปมีความน่าซดน่ากินเราก็ช้อนฟองออก การยังเคยคิดเลยนะ ถ้าเรากินเมนูแบบนี้ได้แบบประจำเนาะเป็นเมนูแกงเลียงแกงส้มเงี้ยเมนูผักเงี้ยบอกเลยนะหุ่นสวย <laughs> บอกตัวเอง การได้กุ้งแห้งเนื้อตัวใหญ่สะใจมากเลยอะใส่แทนกุ้งสดได้เลยอะ แช่น้ำนานๆหน่อยเขาก็นิ่ม แล้วยิ่งเรามาต้มแบบนี้นะมันก็จะเปื่อยๆนี่เลยค่ะฟักทองของการเริ่มนิ่มแล้วนะการจะไม่ได้ให้นิ่มเละซะทีเดียวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกว่าเขาจะ มันแช่อยู่ในน้ำแกงกว่าน้ำแกงจะเย็นมันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆมาค่ะทีนี้เราก็จะมาใส่ในส่วนของกระเจี๊ยบลงไประดับความสุกของกระเจี๊ยบแล้วแต่ความชอบเลยของการจะให้กระเจี๊ยบมันสามารถกินสดได้นะกระเจี๊ยบเขียวอะค่ะการจะให้แบบว่ายังจะมีความกรอบๆอยู่ นี่น้ำเดือดๆปรุงรสชาติได้ที่ปุ๊บปั๊บใส่กระเจี๊ยบลงไป มากน้อยตามความชอบเลยนะ ก็จะให้กระเจี๊ยบอะค่ะสุก จะหั่นท่อนจะหั่นอะไรก็ได้แล้วแต่ การชอบแบบ ทั้งดุนทั้งดุน ดูน่ากินเนาะ แกงเลียงผัก3อย่าง ค่ะเร่งไฟแรงๆเลยกระเจี๊ยบของการประมาณเนี้ยพอละ เสร็จแล้วการก็จะใส่นี่เลยใบแมงลักใส่เยอะๆได้เลยมีเยอะใส่เยอะได้เลยนะเพราะว่าพอใส่ลงไปเขาก็ยุบฟูบลงไปเลย มันหอมดีอะ เพิ่มโปรตีนนะแกงเลียงอะค่ะตอกไข่ไก่ใส่ลงไปไข่เป็ดก็ได้แต่ส่วนมากเขาบอกว่าเป็นไข่เป็ดนะจะอร่อยสัก 2-3 ฟองก็ได้ค่ะไม่ผิดนะ นี่เลยวันนี้การไม่ได้ใส่ไข่นะ นี่เท่านี้เองเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะแกงเลียงกระเจี๊ยบเขียวใส่ฟักทองใส่ใบแมงลักแบบนี้ค่ะน่ากินมากตามน้ำพริกกะปินะคะสักถ้วยหนึ่งบอกเลยค่ะแค่นี้ก็อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะอร่อยดีมีประโยชน์ด้วยนะนี่เลยค่ะได้กินผัก อีกหนึ่งหม้อง่ายๆค่ะนี่เลย หอมใบแมงลัก <laughs> หอมใบแมงลักมากเลยค่ะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะมาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะวันนี้กินข้าวง่ายๆกันค่ะแกงเลียงกระเจี๊ยบเขียว แบบนี้เลยค่ะหอมๆยั่วๆกันไปเลยจ้า